สวัสดีสี่ภาคค่ะ พ้อกับสาวอ้วนอีกแล้วในช่องสาวอ้วนพาเลาะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งป่ามันค่ะ ป่ามันน้อย มาตัดเอาต้นมันไปปลูกแล้วค่ะเนาะ มันบ่มีต้นมันค่ะ ปีนี้ต้นมันแพง ต้องมาเล็มเอาต้นมันน้อยๆ ที่เขาเจ้าให้จ้ะ นี่เป็นสวนของคนในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจิถอนมัน ทีนี้ต้นน้อยๆ ก็ต้องมาเล็มเอาจ้ะ ไปพาไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ป่ามัน ป่ามันนี่ที่จริงหลายเดือนแล้วเด้อค่ะ หลายเดือนแล้ว แต่ว่ามันเป็นโรคเนาะค่ะ มันเป็นโรค เป็นที่แรกนะแล้งค่ะ แล้งแล้วก็แล้งมา มันก็สะดักแล้งเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นมันค่ะ มาตัดเอา ผสมเอาค่ะ ผสมเอาได้อยู่ท่อนสองท่อนค่ะ มันบ่มีต้นมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คือก็มาฟันเอานำเขาเจ้าจ้ะ เจ้าพามา ได้ท่อนสองท่อนก็เอาจ้ะ เพราะว่าปีนี้ต้นมันแพงคักจ้ะ นี่ค่ะ ตัดแล้วก็จะได้อยู่ประมาณสองท่อนจ้ะ สองท่อน เป็นพันธุ์ 81 เด้อค่ะ เขาเจ้าเอิ้น 81 เนาะค่ะเนาะ ก็เอิ้นนำเขาเจ้า นี่ค่ะ วัยรุ่นก็มาเฮ็ดนำแม่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตัดเอา สาวอ้วนเหลืออยู่ 5 ไร่จ้ะ ที่ยังบ่ได้ปลูก เพราะว่าบ่มีต้นมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันใดบ่เอาก็ฟันถิ่มให้เพิ่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิถอนเนาะ นี่ค่ะ หายากมากเลยค่ะ ต้นมันตอนนี้
ต้นสั้น
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
สู้คักเด้อ เจ๊จอยจั่งสิแข็งแรงคัก เห็นว่าเจ๊จอยแบบนี้ คนอ้วนๆ สู้บ่ได้ดอกจ้ะ ก็พากันมาตัดเอาจ้ะ เพิ่นให้ซื่อๆ จ้ะ เพราะว่าเพิ่นจิถอน เพิ่นจิฟันถิ่มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจิฟันต้นมันถิ่ม ก็เลย พอดีต้นมัน ที่จริงต้นมันก็มีค่ะ ที่เขาเจ้าตั้งขายน่ะ แต่ว่ามันแพงเกินจ้ะ ต้นละ 4 บาท ต้นละ 4 บาทก็พันละ 4,000 ค่ะ 1,000 ต้น 4,000 บาท ที่ยังของสาวอ้วน 5 ไร่ก็ต้องใส่ 5,000 ต้นค่ะ บ่ไหวค่ะ เงินเกือบ 20,000 เนาะค่ะเนาะ เป็นกระท่อมจ้ะ จ้ะ วิวบรรยากาศป่ามัน วัยรุ่นฮ้อนแดดไปแล้ว ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณเอฟซีทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ทั้งประเทศไทย ทั้งอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ที่ให้กำลังใจสาวอ้วนตลอดมา ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ตอนนี้สาวอ้วนก็ผ่านกฎข้อหนึ่งไปแล้วค่ะ คือ 1,000 ซับเนาะค่ะเนาะ ก็เหลือแต่ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ยังหลักกิโลก็ยังอีกหลายกิโลอยู่ค่ะ หลายกิโลอยู่กว่าสิพ้นผ่านไป ก็เป็นกำลังใจให้สาวอ้วนนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ